<coughs> เอาล่ะสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องก้องซีโร่วันนี้อยู่กับโฟเซกแล้ว <laughs> อยู่ไปยาวๆประมาณอีกหกคลิปเดี๋ยวจบแล้ว นี่ครับสวิตช์ตัวพิเศษของ Rocket นะเป็นแบบสีส้มใสเลย เป็นสีพิเศษนะนะ เอามาเปรียบเทียบกับตัวดั้งเดิมกันดูบ้าง นี่คือตัวดั้งเดิมที่เป็นแบบ ดี เอ็กซ์ นะ เอาแล้วดู ด้านหน้าก็จะสติกเกอร์ก็จะคล้ายๆกันหน่อย อันนี้จะสะท้อนแสงมากกว่า แต่อันนี้จะไม่สะท้อนแสงเท่าไหร่ ด้านบน ตรงนี้จะใสเลย ตรงนี้เป็นสีดำทึบ ด้านหน้า ด้านใต้ ตรงลูกเล่นเสียงอะไรตรงนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้กด อันนี้จะกดง่ายมาก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะแน่นหนาอยู่นิดนึง ดูนี่ ดูสิ <laughs> มันลงง่ายมากเลย อ่ะ มาลองเล่นเสียงกันดู ใส่เข้าไป แปลงร่างก่อน นะกดสวิตช์ลงไป อ่าลองใหม่อีกครั้ง ลองใช้ท่าไม้ตายดู ลองกับสวิตช์อื่นดู เรามาลองฟังตัว ดี เอ็กซ์ ดั้งเดิมบ้าง ทำให้ตาย อ่า เสียงมันก็เหมือนกันนะนะ นี่ แต่ว่ามันได้แบบ สีสวยนะ เจ้าตัวเนี้ย สีสวย พวกสีใสแบบนั้นมันสวย นี่เจ้าสีพิเศษแบบเนี้ย มีครบทั้งสี่เบอร์เลย แต่ว่าจะทยอยลงรีวิวกันนะ นี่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 เบอร์สองสามสี่นะ ก็แต่ตัวนี้ลูกเล่นมันก็หมดแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรละ อ่ะ ต่อไปก็ ปิดคลิป ใช่ ต่อไปก็ปิดคลิป ตอนนี้ก็หลงหลงลืมลืมหน่อยอะนะ เอาละ ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดอะไรก็กดไปเถอะให้ด้วย เอาละ รักทุกคนครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ